สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัสโอ้สวัสดีตอนเช้าครับผม ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆครับผม นี่ละคอนเทนต์เล็กเอ้ยมาแมนมาแมนมาแมนนี่แหละโอ้ยมันจะลิ้นพันกันนะครับ มันไม่ได้แก้ ชีวิตนี้ถ้ามันแย่เราต้องกลับไปแก้ของครับผมนี่ครับตื่นขึ้นมาได้บักยางสามซีนไว้นี่ครับนี่โอ้ยเฮียเฮียเฮีย นั่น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 นี่ครับผมเราจะกินแซ่บๆมันจะเป็นมันจะสมคือแตดลิงมาครับเขาว่าเนาะโอ้ยจังไรนะเจ้านี่เนาะนี่ครับผมหนึ่งเมล็ดแรกครับผมนี่ กินถ้าเขาว่ากินแล้วมันแซ่บนะแต่ว่าผมเดี๋ยวผมจะลองคำแรกกันเนาะ อืม เว้ยสม สมพัดแตดลิงครับพี่น้อง หนึ่งเมล็ดผ่านไปครับผม มันมันเป็นบักบักยางเฮิมครับมันเริ่มเคยมันไม่ค่อยหวานนะ นี่แหละครับหวานสมประปานแตดลิงไปนะขออนุญาตหยาบคายครับผม โอ้ยครับว่าจังไรครับว่าเป็นผมเนาะอ่านคำเมล็ดที่สองครับผม เฮ้ย นี่คำเมล็ดที่สองโอ้ยแก่มากครับนี่นี่คนตั้งเตียบไม่ได้กินเด็กเกียร์หรอกครับน้อยเนาะ อ่านี่ครับผมที่ดงหนองบัวครับพิกัดดงหนองบัวครับเป็นร้อยสุขสวัสดิ์ครับผมนี่โอ้ยเลี้ยงปลาปลาหลวงพ่อครับผมหลวงพ่อคือหลวงพี่คืออะไรละนี่ครับผม อืมโอ้นี่คือคือครับคือคือผมต้องทาสมด้วยมันโอ้นี่คือคือนี่นี่ สองเมล็ดครับผม อันนี้ครับผมลูกยางมะยางนะบาดพูดบักยางนะบาดผู้เจ้าอื่นบักยางก็แล้วแต่ครับแต่บาดผู้อื่นบักยางครับผม นี่ครับผม เมล็ดที่สามผม สีก็ครับสีออกสีออกสีออก อืมปวดเสียแรงดิน อืม เออคือครับนี่คือคือคือยังไงนี่คือคืออยู่ครับคืออยู่คืออยู่นี่ครับวันนี้ผมจะขอกินในบ้านนะครับมากินข้างนอกครับนั่นเนาะกินในบ้านกินแบบชิวๆตะวันหนาหอนเดี๋ยวผมใส่เงินเสียกันยาวกับมันจังเท่นะ <laughs> นี่ครับผมหนึ่งเมล็ดครับผม อ่าใครแน่ครับใครแน่ใครแน่ไปว่าคือคำนะใครแน่ใครแน่อยู่กันนี่เนาะ อย่าบอกใครเกี่ยวกับผม โอ้ยสมประปานแต่ลิงโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยขอหยาดหยาบคายนะครับนะถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมนี่ครับเป็นมันเป็นเนี่ยอย่างว่า อ่ามันเป็นหลักการผมเนาะนี่ครับเมล็ดที่สี่ครับผม อ๋อกินบ้างกินบ้างผู้เฒ่าทำหน่อยกินบ้างเนี่ยอ๋อกินน้ำคำหนึ่ง เปรี้ยวได้ใจครับผม อ่าใครแน่ครับนี่ใครแน่ นะครับเนาะมันจะเป็นตามฤดูกาลนะครับนะแต่ฤดูนี้เป็นบักยางนะครับฤดูต่อไปก็จะเป็นบักยางบักพีป้วนบักยางไม่แล้วแต่นะครับบักหวดขาไม่ใช่บักหวดขาไม่ใช่บักหวดขา แต่ว่าจะจะไปกินมันนะครับมันสีขามุจดเนี่ยบักหวดขาของโอ้ยบักหวดขาครับผม อย่างไรนะเจ้านี่เนาะโอเคครับผมเนี่ยเป็นลูกสุดท้ายนะผมจะกินนะมื้อนี้ผมจะไปกินอย่างมื้อนี้ บ่ได้เอาไปขายพี่พาไปพูดแล้วละโซ่ขายแล้วครับผมมันใส่ครับมันใส่หมูพวกนี้ละ เงินเงินลอยเดียวมันอย่างแต่มัน ไม่อยากบอกมันไปหากินเอาเองรถนี่ครับผมเรื่องต่อไปครับผม โอเคครับผมสวัสดีผีเรียหัวครับผม เฮ้ยตบตบ